สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกัน วันที่ 12 ธันวาคม 2565 มีรายงานข่าวนะครับว่าเจ้าชายไฟซานบินฟาฮานอัลซาอุดรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของซาอุดีอาระเบียทรงมีพระดำรัสเกี่ยวกับสถานการณ์ด้านความมั่นคงในภูมิภาคตะวันออกกลางว่ายังคงอยู่ท่ามกลางบรรยากาศอันตรายทุกประเทศในภูมิภาคต่างยังคงแสวงหาหนทางส่งเสริมความแข็งแกร่งด้านความมั่นคงให้กับตัวเอง ในกรณีของอิหร่านเมื่อใดก็ตามที่รัฐบาลของอิหร่านเดินหน้าโครงการนิวเคลียร์เชิงปฏิบัติ ของตัวเองจนประสบความสำเร็จเมื่อนั้นแนวโน้มของสถานการณ์โดยรวมนับจากนี้จะไม่สามารถคาดการณ์ทิศทางได้อีกต่อไป เกี่ยวกับการเจรจาอย่างไม่เป็นทางการ ระหว่างทางด้านสหรัฐกับอิหร่านเพื่อรักษาข้อตกลงนิวเคลียร์ฉบับปี 2558 ที่รัฐบาลสหรัฐถอนตัวเมื่อเดือนพฤษภาคม 2561 แล้วกลับมาใช้มาตรการการคว่ำบาตรฝ่ายเดียวแต่การพบหารือระหว่างทั้งสองประเทศชะงักไปตั้งแต่เดือนกันยายนที่ผ่านมาเจ้าชายไฟซานทรงให้ความเห็นว่าแม้รัฐบาลของซาอุดีอาระเบียยังคงมีความเคลือบแคลงสงสัยเกี่ยวกับข้อตกลงฉบับนี้อย่างไรก็ตามซาอุดีอาระเบียสนับสนุนความพยายามของทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องในการปรับปรุงข้อตกลงภายใต้เงื่อนไขว่าต้องการ เป็นการเริ่มต้นใหม่ ถ้าย้อนกลับไปเมื่อปี 2561 เจ้าชายโมฮัมเหม็ดบินซัลมานมกุฎราชกุมารและนายกรัฐมนตรีแห่งซาอุดีอาระเบียตรัสในรายการ 60 นาทีทางสถานีโทรทัศน์ CBS ของสหรัฐว่าซาอุดีอาระเบียไม่ใช่ประเทศที่ต้องการมีอาวุธนิวเคลียร์แต่หากว่าอิหร่านพัฒนาระเบิดนิวเคลียร์ได้หนึ่งลูกภายในเวลาอันรวดเร็วหลังจากนั้นซาอุดีอาระเบียจะมีระเบิดแบบเดียวกันในจำนวนที่เท่ากันนั่นคือสิ่งที่ทางฝากฝั่งของทางด้านซาอุดีอาระเบียนั้นได้ออกมาแสดงความคิดเห็นนะครับนั่นก็คือเป็นการห้ามปรามไปยังอิหร่านว่าไม่ควรที่จะมีอาวุธนิวเคลียร์เพราะถ้าอิหร่านมีอาวุธนิวเคลียร์ซาอุดีอาระเบียเองนั้นก็คงจะต้องมีการพัฒนาเรื่องของอาวุธนิวเคลียร์เช่นเดียวกันนะครับนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจล่าสุดนะครับจากฝากฝั่งของทางด้านซาอุดีอาระเบียที่เป็นการส่งสัญญาณไปยังฝากฝั่งของอิหร่านแต่ยังไม่มีความเคลื่อนไหวจากฝากฝั่งของอิหร่านนะครับว่าได้ออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไรแต่ความขัดแย้งที่ผ่านมาระหว่างทางด้านซาอุดีอาระเบียกับทางด้านอิหร่านนั้นเนี่ยมีมาอย่างยาวนานนะครับแต่ว่าช่วงหลังมาดูเหมือนว่าความขัดแย้งระหว่างซาอุดีอาระเบียกับอิหร่านนั้นเริ่มที่จะคลี่คลายหลังจากที่มีอิรักนั้นเนี่ยครับเป็นตัวกลางในการที่จะช่วยคลี่คลายสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างทั้งสองแต่ว่านี่แหละครับล่าสุดนั้นก็มีประเด็นเรื่องของการพัฒนานิวเคลียร์ของอิหร่านอาจจะกลับมาเป็นประเด็นร้อนระหว่างสองประเทศอีกครั้งหนึ่งก็ต้องรอดูนะครับว่าความเคลื่อนไหวหลังจากนี้ทางด้านในส่วนของอิหร่านนั้นเนี่ยจะพูดถึงเรื่องดังกล่าวอย่างไรนี่เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวนะครับที่ช่องTHA Internewsนำมาฝากคุณผู้ชมกันนะครับหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศฝากคุณผู้ชมกด Subscribe กดติดตามช่องTHA Internews ด้วยครับ